สวัสดีค่ะสำหรับ channel นะคะ วันนี้ไม่ได้จะมาเปิดกล่องนะคะ มาดูกันว่าไม่ได้สั่งอะไรนะกล่องใหญ่เลยนะคะ นี่ สั่งจาก Shopee นะคะทุกคน กล่องใหญ่เบลเลอร์บัตเตอร์ใหญ่เบลเลอร์บัตเตอร์ นี่ ไม่สั่งโซล่าเซลล์มานะคะแบบนี้นะ ราคาไม่จำไม่ได้ละ <laughs> ขึ้นให้นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ นะคะก็จะ แบบนี้มาให้นะก็ มีไฟแบบนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มี รีโมท วิธีติดตั้งนะคะ รีโมท ทุกคน มันก็สว่างอยู่นะคะก็คือกด มีไฟแล้วนะทุกคนนะ เราต้องกดไว้หรอ อ๋อปุ่ม นะคะเราไปติดกันหน้าบ้านนะคะ ก็จะมาติดตรงป้ายนะคะ นี่ ตอนนี้เขาติดกันไม่ได้อยู่นะคะทุกคน นี่กลางวันนะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็ไม่ได้สั่งมาหลายอันนะคะนี่ติดตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ จุดนะคะหน้าร้านนะ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วก็มี ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ นะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนกลางคืนกันอีกทีด้วยเนาะนี่นะคะก็จะเป็นแสงจากโซล่าเซลล์นะทุกคน
โซล่าเซลล์
ค่ะ
แม่ซื้อมาโซล่าเซลล์บอก
ใช่ค่ะซื้อมาติดนี่นะคะก็จะสว่างอยู่นะคะทุกคน
ไหนให้บุญดูสิ อ๋อแม่สั่งมาใช่ไหม
สั่งมาติดในโซล่าเซลล์นะเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็สว่างนะ แต่ตรงนี้ก็คือมีแสงไฟที่บ้านด้วย นะคะอีกมุมหนึ่ง ที่เราได้ไปติดไว้นะคะ มืดอยู่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็ได้ติดไว้นะ ที่ด้านหน้าเสาไฟตรงนี้นะคะ ไว้กับเสาไฟแล้วก็ติดที่ป้ายนะคะทุกคน ป้ายก็ถือว่าสว่างนะคะ นี่นะ
โปรโมทร้านไปในตัว <laughs> สำหรับโซล่าเซลล์นะคะ ประโยชน์ของเขามีหลายอย่างนะคะ อายุการใช้งานก็นานนะคะ ประมาณ 8-10 ปี ประหยัดค่าไฟค่ะ เพราะว่านางใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะทุกคน แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนเรากลับมาบ้านดึกๆค่ะทุกคน บ้านเราก็จะสว่างทั้งหลังเลยนะคะ เพราะว่าโซล่าเซลล์เขาทำงานของเขาเอง พอมืดปุ๊บเขาก็จะสว่างปั๊บเลยนะคะ ใครชอบก็ลองหาซื้อดูนะคะ ไม่ได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ